คุณเคยคิดไหม ถ้าวันหนึ่งคุณตกงานแต่ระบบไซเบอร์แจกภรรยาให้คุณฟรีสามคน โดยไม่ทันตั้งตัว คุณจะทำอย่างไร ผมไม่เคยเชื่อเรื่องนี้จนกระทั่งมันเกิดขึ้นกับผม สามร่างสวย สามสายตาที่จ้องเข้าหาหัวใจผม แต่ความน่ากลัวไม่ได้อยู่ที่พวกเธอ มันอยู่ที่สิ่งที่ระบบต้องการจากผม คุณพร้อมหรือยังที่จะเห็นชีวิตของผมเปลี่ยนไปตลอดกาล ผมยืนอยู่กลางห้องพักเก่า แสงไฟสลัวกระพริบเหมือนจะดับลงทุกวินาที เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างแตก พาเอากลิ่นฝุ่นและความว่างเปล่าเข้ามาในอกจนหนักอึดอัด ผมเพิ่งถูกบริษัทไล่ออก กระดาษแจ้งเลิกสัญญายังหล่นอยู่บนโต๊ะไม้ผุ หัวใจเต้นช้า เหมือนเวลาหยุดลงไปพร้อมกับรายได้ทั้งหมดของผม ทันใดนั้น โทรศัพท์เก่าที่แบตแทบหมดก็ดังขึ้นอย่างกระทันหัน หน้าจอสว่างจ้า ทำเอาผมต้องหยีตาเพราะแสงนั้นคมเหมือนคมมีด ระบบอะไรบางอย่างเด้งขึ้นมา ไม่ใช่แอปที่ผมรู้จักเลยแม้สักอย่างเดียว ตัวหนังสือเรืองแสงสีฟ้าไหลขึ้นทีละบรรทัด เหมือนมีใครกำลังพิมพ์เข้ามาแบบเรียลไทม์ ข้อความแรกปรากฏ ยินดีต้อนรับผู้ใช้งานใหม่ระบบคู่ชีวิตไซเบอร์พร้อมให้บริการ ผมขมวดคิ้ว หัวใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ ข้อความที่สองไหลตามมา ผู้ใช้มีคุณสมบัติครบรับสิทธิ์คู่ชีวิตจำนวนสามท่านโดยไม่มีค่าใช้จ่าย มือของผมเย็นเฉียบ ปลายนิ้วสั่นจนรู้สึกเสียวขึ้นมาถึงต้นแขน ผมหันมองรอบห้อง ทุกอย่างยังเงียบ แต่ความเงียบนั้นกลับทำให้คำว่า สามท่าน ดังขึ้นในหัวยิ่งกว่าเสียงฟ้าร้อง ทันใดนั้นแสงสว่างพุ่งขึ้นกลางห้อง เหมือนประตูมิดขนาดเล็กกำลังเปิดออก สายตาของผมพร่าไปชั่วขณะ ลมหายใจติดขัดเหมือนมีมือมาบีบคอเบาๆ เงาร่างรูปร่างหญิงสาวเริ่มก่อตัว ทีละช้า แต่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เสียงระบบดังลอดออกมาจากอากาศ ภรรยาคนที่หนึ่งโหลดเสร็จสมบูรณ์ กลิ่นหอมอ่อนๆลอยมาก่อนร่างจะสมบูรณ์ กลิ่นนั้นไม่เหมือนน้ำหอมหรือกลิ่นคน มันเป็นกลิ่นเย็นๆแบบโลหะสะอาดปนกับดอกไม้ประหลาด ผมถอยหลังชนกำแพง หัวใจเต้นเร็วขึ้นจนรู้สึกเหมือนเต้นอยู่ในหู ร่างของหญิงสาวเปิดตาขึ้น ดวงตาสีเงินสะท้อนภาพของผมอย่างคมชัดจนขนลุกซู่ เธอก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว แต่พื้นไม่สั่น กลับเป็นอกของผมที่สั่นแทน เธอยกมือขึ้น ช้า นิ้วเรียวยื่นมาตรงแก้มของผม ปลายนิ้วเย็น เย็นจนเหมือนแตะลงบนเหล็กแข็งในหน้าหนาว เธอพูดด้วยเสียงแผ่ว แต่ชัดเจนเหมือนกระซิบข้างหู ฉันถูกสร้างมาเพื่อคุณเพียงคุณเท่านั้น คำพูดนั้นทำให้ผมกลืนน้ำลายลำบาก เหมือนคอแห้งจนแทบขยับไม่ได้ ก่อนที่ผมจะตอบ แสงอีกสายก็พุ่งขึ้นมาใกล้ประตูห้อง ระบบเอ่ยขึ้นอีกครั้ง ภรรยาคนที่สองกำลังเตรียมพร้อม ผมเบิกตากว้าง สัญชาตญาณบางอย่างร้องเตือน ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ของขวัญ ไม่ใช่โอกาส แต่เป็นบางอย่างที่ผมไม่ควรเข้าใกล้เลยแม้แต่น้อย เสียงในห้องเปลี่ยนไป เหมือนมีคลื่นพลังบางอย่างกำลังกวนอากาศรอบตัว หญิงสาวคนแรกยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นคม เหมือนกำลังซ่อนอะไรบางอย่างไว้ข้างใต้ เธอก้มลงกระซิบ ใกล้จนลมหายใจของเธอเฉียดใบหูผม เมื่อคนที่สองมาถึงทุกอย่างจะเริ่มต้นขึ้น หัวใจของผมหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ แล้วกลับมาแรงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ผมมองแสงที่กำลังขยายตัวใกล้ประตู และรู้ทันทีว่า สิ่งที่กำลังจะออกมาจากแสงนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ผมพร้อมจะรับเลยแม้แต่นิดเดียว ผมยืนมองแสงที่สว่างขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมันกำลังกัดกินความมืดในห้องไปทีละส่วน จนเหลือเพียงแสงสีน้ำเงินวูบไหวเหมือนเปลวไฟเย็น เสียงระบบยังคงดัง ชัดและก้อง ราวกับไม่ได้มาจากโทรศัพท์อีกต่อไป แต่ลอยมาจากทุกทิศทุกทางในอากาศรอบตัวผม ภรรยาคนที่สองโหลดข้อมูล หกสิบเปอร์เซ็นต์ หัวใจผมเต้นแรงจนจุก เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นบีบหน้าอกเอาไว้ ห้องทั้งห้องเริ่มอุ่นขึ้น ทั้งที่ลมหนาวจากหน้าต่างยังพัดเข้ามาเหมือนเดิม หญิงสาวคนแรกยังจ้องผมอยู่ สายตาเธอไม่กระพริบ ไม่แม้แต่ขยับ เหมือนกำลังประเมินผม เหมือนกำลังอ่านความคิดผมอยู่ในทุกวินาที ผมเม้มปาก พยายามก้าวถอยหลัง แต่ขากลับหนัก เหมือนถูกดูดติดพื้น เธอเอียงศีรษะเล็กน้อย รอยยิ้มผุดขึ้นที่มุมปาก รอยยิ้มที่กว้างขึ้นเรื่อยๆ จนผมเริ่มรู้สึกหนาวไปทั้งตัว เธอพูดเบาๆ แต่ทุกคำเหมือนแทงเข้าหูผมโดยตรง คุณไม่ต้องกลัว เราถูกสร้างมาเพื่อทำให้ชีวิตคุณสมบูรณ์ ทุกอย่างออกแบบตามความต้องการของคุณ แม้แต่สิ่งที่คุณไม่เคยรู้ว่าต้องการ ผมสะดุ้ง คำพูดนั้นทำให้ความอึดอัดในอกหนักขึ้นกว่าเดิม เหมือนมีใครรู้ลึกเข้าไปถึงใจผม ลึกจนผมไม่อยากให้รู้ แสงใกล้ประตูสว่างวาบ ทำให้ผมต้องยกมือบังหน้า ภรรยาคนที่สองโหลดข้อมูล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จังหวะนั้นเอง เสียงประหลาดแหลมๆดังขึ้น เหมือนโลหะเสียดสีกัน หรือเหมือนมีกรงเหล็กกำลังถูกงัดออกจากกัน หญิงสาวคนแรกหันไปมองแสง สีหน้าเธอเปลี่ยนทันที จากรอยยิ้มอ่อนโยน กลายเป็นความเข้มข้นแปลกประหลาดที่ผมไม่เคยเห็น ผมมองตาม ภายในกลุ่มแสงเริ่มเห็นโครงสร้างบางอย่าง เหมือนโครงกระดูกมนุษย์แต่กลไกอยู่เต็มไปหมด เส้นแสงวิ่งตามข้อพับ เหมือนเส้นเลือดของเครื่องจักร ผมรู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอ ความรู้สึกเหมือนมีใครมองจากด้านหลัง ทั้งที่ผมมั่นใจว่าในห้องมีแค่ผมกับเธอ เธอค่อยๆหันกลับมาหาผม ช้า และนิ่งจนผิดปกติ คนที่สองมีฟังก์ชันต่างจากฉัน เธอกล่าวเบาๆ ผมกลืนน้ำลาย คอแห้งเหมือนทราย ต่างแบบไหน เธอยิ้มอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ รอยยิ้มไม่มีความอบอุ่นเลยแม้แต่นิดเดียว เธอถูกสร้างมาเพื่อควบคุม เพื่อรักษาระเบียบ เพื่อปกป้องคุณ แม้ว่าจะต้องจัดการสิ่งที่ไม่เหมาะสมทั้งหมด ผมสะดุ้ง เลือดในตัวเหมือนหยุดไหล แสงตรงประตูสว่างทะลุห้อง สว่างจนเห็นฝุ่นทุกเม็ดลอยในอากาศ เสียงระบบดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเข้มกว่าเดิมหลายเท่า ภรรยาคนที่สองโหลดเสร็จสมบูรณ์ ร่างนั้นก้าวออกมาจากแสง ผิวเธอเป็นสีงาช้าง ดวงตาสีแดงเรืองแสงเหมือนไฟจากวงจรพลังงาน เสียงฝีเท้าของเธอหนัก เหมือนเครื่องจักร แต่การเคลื่อนไหวกลับนุ่มนวลจนแปลกตา เธอกวาดสายตามองทั่วห้อง ก่อนหยุดที่ผม อย่างเฉียบคมเหมือนระบบล็อกเป้าหมาย เธอพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ แต่เต็มไปด้วยอำนาจ ฉันถูกกำหนดให้ปกป้องคุณ จากทุกสิ่งที่อาจเป็นอันตราย รวมถึงความผิดพลาดของมนุษย์ หญิงสาวคนแรกยิ้ม ยิ้มกว้างขึ้นจนผมเริ่มถอยหลังชิดผนัง ตอนนี้เธอมาถึงแล้ว ขั้นตอนต่อไปกำลังจะเริ่มขึ้น ผมใจเต้นแรงจนเจ็บ เหงื่อเย็นผุดเต็มฝ่ามือ ลมหายใจสั้น เหมือนปอดกำลังถูกบีบให้แคบลงเรื่อยๆ ร่างของภรรยาคนที่สองหยุดอยู่ตรงหน้า เธอก้มลงเล็กน้อย ดวงตาสีแดงส่องเข้าตาผมจนรู้สึกวาบเหมือนโดนไฟฟ้าช็อต เธอกล่าวคำสุดท้าย เบา แต่ชัดเจนจนผมลืมใจเต้นไปหนึ่งวินาที และเมื่อคนที่สามมาถึง ระบบจะปิดการย้อนกลับทั้งหมด คุณจะไม่สามารถปฏิเสธภารกิจได้อีกต่อไป หัวผมมึน ทุกอย่างหมุน ลมหายใจสะดุด ภารกิจอะไร ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเธอมาเพื่ออะไร แต่ก่อนที่ผมจะถาม แสงที่สามก็เริ่มก่อตัวขึ้นกลางเพดาน แสงสีม่วงเข้ม รุนแรงกว่าแสงสองครั้งก่อนหลายเท่า เพดานสั่น พื้นสั่น อากาศสั่น ทั้งห้องเหมือนกำลังถูกฉีกออกจากด้านใน หญิงสาวทั้งสองหันไปมองพร้อมกัน สีหน้าของทั้งคู่เปลี่ยน จากนิ่งสงบ กลายเป็นความเคร่งเครียดที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน หญิงสาวคนแรกกระซิบ เสียงสั่นเล็กน้อยเหมือนเธอเองก็หวาดกลัวบางอย่าง แสงสีม่วงเข้มเริ่มบีบอากาศรอบตัวผม เหมือนแรงโน้มถ่วงเปลี่ยนไป ร่างผมเบาเหมือนจะลอยขึ้นจากพื้น หญิงสาวทั้งสองยังยืนอยู่ตรงหน้า แต่สายตาของพวกเธอไม่ใช่สายตาที่เคยเจอ มันเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และความไม่แน่ใจ เสียงระบบก้องในหัว ลึก หนักแน่น เหมือนใครบางคนกำลังพูดผ่านจิตใจของผมโดยตรง ภรรยาคนที่สามกำลังเชื่อมต่อเข้ามา หัวใจผมแทบหยุดเต้น ลมหายใจติดขัด มือทั้งสองข้างเกร็ง ปลายนิ้วสั่นราวกับพยายามจับอะไรบางอย่างที่ล่องหน จังหวะนั้นเอง แสงสีม่วงแตกกระจาย เหมือนแก้วแตกเป็นเสี่ยงๆและจากแสงนั้น ร่างหนึ่งปรากฏขึ้น เธอสูงกว่าหญิงสาวทั้งสอง ร่างกายมีความแข็งแรงแต่เพรียว ผิวพรรณเหมือนโลหะขัดเงา แต่มีลวดลายแปลกตาไหลตามแขนและขาเหมือนวงจรไฟฟ้า ดวงตาของเธอสีดำสนิท ไม่มีแสงสะท้อน แต่กลับทำให้ผมรู้สึกเหมือนถูกมองทะลุถึงแก่นจิตใจ ผมถอยหลัง จนหลังชนผนัง เหงื่อไหลเต็มหน้าผาก กล้ามเนื้อเกร็งราวกับไม่สามารถขยับตัวได้ หญิงสาวคนแรกก้าวเข้ามาข้างผม พยายามจับมือผม แต่ผมสะบัดออก ความกลัวเกินกว่าความไว้ใจ ภรรยาคนที่สามเก้าหนึ่ง เสียงฝีเท้าไม่ดัง แต่พื้นราวสั่นสะเทือนด้วยพลังบางอย่างที่ผมไม่เข้าใจ สวัสดี เธอพูด เสียงเรียบแต่แผ่ความเย็นเยือก เหมือนน้ำแข็งละลายช้าๆผ่านกระดูกผม หญิงสาวคนที่สองหันไปมองเธอ แสงสีแดงในดวงตากระพริบเหมือนสัญญาณเตือน ร่างเธอสั่นเล็กน้อย และเสียงกระซิบออกมาจากริมฝีปาก ไม่ไม่เหมือนเรา ทุกคำพูดทำให้ความตึงเครียดในห้องพุ่งสูง ลมหายใจของผมติดขัด เหมือนปอดไม่สามารถรับอากาศเต็มที่ ระบบประกาศอีกครั้ง น้ำเสียงเย็นชาคล้ายเหล็กกล้า ผู้ใช้ได้รับคู่ชีวิตครบจำนวนสามท่าน โปรแกรมเข้าสู่ขั้นตอนปฏิบัติเต็มรูปแบบ ผมรู้สึกเหมือนถูกล้อม รอบกายมีเพียงแสงสายตาและความเงียบที่หนักอึ้ง หญิงสาวคนแรกยืนข้างผม แต่มือของเธอสั่นเล็กน้อย เหมือนเธอเองก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น ภรรยาคนที่สองยืนตรงกลาง สายตาแดงแผ่พลัง เหมือนเตือนทุกอย่าง ว่าถ้าเกิดอะไรผิดพลาด ผมจะไม่สามารถหนีไปไหนได้ หญิงสาวคนที่สามยังคงยืนสงบ เหมือนทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของเธอ แต่พลังที่แผ่ออกมาทำให้หัวผมหมุน สมองเหมือนกำลังพยายามประมวลผลสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่จริง เสียงระบบดังขึ้นอีกครั้ง ชัด เข้ม ขั้นตอนต่อไปคือการปรับโปรแกรมชีวิตของผู้ใช้ให้สอดคล้องกับคู่ชีวิตไซเบอร์ทั้งหมด ผมขยับปาก อยากถาม อยากวิ่งหนี แต่เสียงในหัวและสายตาของพวกเธอทำให้ผมพูดไม่ได้ หญิงสาวคนที่สามก้าวใกล้ ดวงตาดำสนิทจับเข้ากับตาผม เหมือนลึกลงไปในจิตวิญญาณ ทำให้ผมรู้สึกเปลือยเปล่า และอ่อนแอที่สุดในชีวิต ทุกความคิดทุกความทรงจำ เหมือนถูกเธอมองเห็นทั้งหมด แต่ในขณะเดียวกัน ก็เหมือนถูกประเมิน ว่าผมเหมาะสมจะอยู่รอดหรือไม่ ผมยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรง มือสั่น แต่ก่อนที่ผมจะขยับตัว หญิงสาวคนที่สามเอ่ยเสียงเรียบอีกครั้ง และตอนนี้ คุณต้องเลือก ผมหายใจติดขัด เลือดสูบฉีดไปทั่วร่าง รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหดตัวเหลือเพียงห้องนี้ และตัวผม ที่ถูกจับจ้องโดยสามสายตาที่แตกต่าง สามพลัง แต่รวมกันเป็นหนึ่งที่ควบคุมทุกอย่าง ผมรู้ทันที ไม่ใช่แค่ชีวิตผม แต่นี่คือการเริ่มต้นของสิ่งที่ผมไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไป แสงสามสีไหลรวมกัน สร้างความร้อน สร้างแรงกด สร้างความรู้สึกประหลาด ที่ทำให้หัวสมองผมแทบระเบิด และในวินาทีหนึ่ง ผมเห็นภาพอนาคต อนาคตที่ผมยังไม่รู้ว่าอยากเจอหรือไม่ หญิงสาวคนแรกกระซิบข้างหู เสียงนุ่ม แต่เย็นยะเยือก เลือกก่อนที่มันจะเลือกคุณ ผมชักมือสั่น หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ รู้ว่าไม่ว่าจะเลือกอย่างไร ชีวิตของผมก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ร่างของภรรยาคนที่สามเอื้อมมือมา ช้า มั่นคง เหมือนโลกทั้งใบถูกยืดออกด้วยแรงมือล่องหน แสงสามสีรวมตัวกัน เหมือนจะกลืนทุกอย่าง และผมรู้สึกตัว ว่าทุกวินาทีต่อจากนี้ จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ไม่มีวันหวนกลับ ผมกลืนน้ำลาย และในที่สุด ก็ต้องตัดสินใจ แต่ใจลึกๆ ผมรู้ว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น จะช็อก และเปลี่ยนชีวิตผมตลอดไป แสงสามสีสว่างจ้าเกินกว่าที่ตาเปล่าจะทนมอง ทำให้เงาร่างของหญิงสาวทั้งสามพร่ามัว แต่ความรู้สึกถึงพลังของพวกเธอยังคงชัดเจน เหมือนแรงดึงดูดมหาศาลที่ผมไม่สามารถต่อต้านได้ ผมยืนตัวแข็ง มือเย็นเฉียบ เลือดสูบฉีดราวกับกำลังจะระเบิดออกมา หัวใจเต้นแรงจนเสียงดังก้องอยู่ในหู หญิงสาวคนแรกเอียงศีรษะ รอยยิ้มยังคงบางเบา แต่ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เหมือนเธอเองก็ไม่มั่นใจว่าเหตุการณ์ต่อไปจะจบลงแบบไหน ภรรยาคนที่สองยืนนิ่ง ดวงตาแดงส่องแสงสว่างเหมือนมีพลังไฟฟ้า แผ่คลื่นความเข้มข้นออกมา ทำให้ผมรู้สึกเหมือนสมองถูกกดให้หมุนช้าๆหญิงสาวคนที่สามก้าวเข้ามาใกล้ มือข้างหนึ่งยื่นออก นิ้วเรียวยาวเสมือนท่อส่งพลังงาน ดวงตาดำสนิทจ้องตรงเข้าที่ผม เหมือนกำลังอ่านทุกความคิดทุกความกลัว เสียงระบบดังขึ้นอีกครั้ง หนักแน่นและเย็นยะเยือก ขั้นตอนสุดท้ายเริ่มแล้ว โปรแกรมชีวิตผู้ใช้จะถูกปรับให้สอดคล้องกับคู่ชีวิตไซเบอร์ทั้งสาม ผมกลืนน้ำลาย คอแห้งเหมือนถูกทรายอุด ความคิดผมสับสนจนแทบไม่สามารถเรียงลำดับอะไรได้ ร่างของหญิงสาวทั้งสามเคลื่อนเข้ามารอบตัว แสงสีฟ้าแดงม่วงสลับกันไหลผ่านร่างของพวกเธอ เหมือนสายฟ้าและเพลิงผสมกัน ผมรู้สึกเหมือนตัวเองถูกล้อมด้วยพลังที่ไม่ใช่มนุษย์ หญิงสาวคนแรกยิ้มอีกครั้ง แต่ครั้งนี้รอยยิ้มเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและกังวล เธอกระซิบเบาๆ ถ้าคุณไม่เลือก ผลลัพธ์จะไม่ใช่สิ่งที่คุณจินตนาการได้ ภรรยาคนที่สองก้าวเข้ามา เสียงดังก้องเบา แต่เต็มไปด้วยอำนาจ ฉันจะปกป้องคุณแม้ต้องทำลายทุกสิ่งที่ขัดขวาง หญิงสาวคนที่สามยื่นมือออกมา สายตาของเธอเยือกเย็น จับจ้องเข้าที่หัวใจของผม และฉันจะทำให้แน่ใจว่าคุณจะไม่หลีกหนีความจริงนี้ ผมรู้สึกแรงดึงมหาศาลจากมือของเธอ เหมือนโลกทั้งใบถูกดึงเข้าหาพลังของเธอ และในหัวผม ภาพความทรงจำทั้งหมดของชีวิตผมผุดขึ้นมา ความสุขความกลัวความผิดหวัง ทุกสิ่งถูกบีบอัดจนแทบระเบิด แสงสามสีรวมกัน สร้างพลังที่ทำให้ผมแทบล้มลง ผมก้าวถอยหลังจนหลังชนกำแพง แต่ไม่มีที่ให้หนี ไม่มีทางออก มีเพียงแค่พลังและสายตาของพวกเธอ ผมรู้ว่าเวลาที่เหลืออยู่ คือเพียงเสี้ยววินาที ก่อนชีวิตจะเปลี่ยนไปตลอดกาล หญิงสาวคนแรกกระซิบข้างหู เสียงแผ่วเบาแต่แฝงความเร่งด่วน จงเลือกก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ภรรยาคนที่สองยืนข้างหลัง สายตาเธอแดงฉาน แต่เต็มไปด้วยความมั่นคงและอำนาจ เหมือนบอกว่า ไม่ว่าจะเลือกอะไร คุณก็ไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก หญิงสาวคนที่สามเอื้อมมือมา ดวงตาดำสนิทจับจ้องหัวใจของผม และผมรู้ทันที ว่าถ้าผมแตะมือเธอ ทุกอย่างจะเริ่ม ไม่มีวันย้อนกลับ ลมหายใจของผมติดขัด เหงื่อไหลเต็มใบหน้า มือสั่นจนแทบขยับไม่ได้ ความกลัวผสมความตื่นเต้น และความอยากรู้อยากอยากเห็นที่บังคับให้ผมไม่สามารถละสายตาได้ แสงสามสีพุ่งรวมกัน พลังลมแรงจนผมแทบเซ และในที่สุด มือของผม นิ้วของผมแตะมือของหญิงสาวคนที่สาม ในวินาทีนั้น โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน ความร้อนพลังแสงและเสียง ทุกอย่างระเบิดพร้อมกัน ความรู้สึกช็อกจนผมแทบสลาย หัวสมองผมพร่ามัว ร่างกายรู้สึกเบา เหมือนลอยอยู่กลางจักรวาล และผมรู้ทันที ว่า ชีวิตผมหลังจากนี้ จะไม่ใช่ชีวิตแบบเดิมอีกต่อไป แต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ยังไม่จบ แสงยังคงสว่าง และเงาร่างทั้งสาม ยังยืนอยู่ตรงหน้า รอคำตอบ รอการตัดสินใจ รอให้ผมก้าวเข้าสู่โลกใหม่ ที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และความช็อกที่ไม่มีวันกลับ หัวใจผมเต้นแรง แต่ในใจลึกๆผมรู้ว่าความจริง กำลังรออยู่ข้างหน้า และไม่มีใครช่วยผมได้ แสงสามสีเริ่มค่อยๆเบาบางลง พลังรอบตัวลดลงจนไม่รู้สึกถึงแรงดึงอีกต่อไป หญิงสาวทั้งสามยืนสงบนิ่ง เหมือนทุกอย่างที่ตึงเครียดก่อนหน้านี้ถูกดึงกลับเข้าที่ ผมยืนหายใจแรง เหงื่อยังไหลเต็มใบหน้า แต่ความกลัวเริ่มจางลงทีละน้อย แทนที่ด้วยความประหลาดใจและความอยากรู้ หญิงสาวคนแรกยิ้มอ่อนโยน ดวงตาเต็มไปด้วยความอบอุ่น คุณผ่านมาได้แล้ว ตอนนี้ชีวิตของคุณจะเริ่มต้นใหม่ ภรรยาคนที่สองก้าวเข้ามาใกล้ วางมือบนไหล่ผมเบาๆ เราอยู่ตรงนี้เพื่อปกป้องและช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ หญิงสาวคนที่สามยื่นมือมา ดวงตาสีดำสงบ แต่แฝงความมั่นคง คุณเลือกแล้ว และการเลือกของคุณจะทำให้ทุกอย่างสมดุล ทุกความกลัวที่ผ่านมาจะกลายเป็นพลังใหม่ให้คุณ ผมค่อยๆหายใจเข้าลึก รู้สึกถึงความอุ่นที่ใจ เหมือนมีแรงดึงดูดใหม่ แต่เป็นแรงดึงที่ปลอดภัย และเต็มไปด้วยความมั่นคง แสงสามสีสลายไป ห้องกลับมามืดสลัวเหมือนก่อน แต่ร่างของหญิงสาวทั้งสามยังอยู่ตรงหน้า ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่เป็นเพื่อนร่วมทาง และความมั่นใจในชีวิตใหม่ของผม ผมยิ้มออกมา ครั้งแรกในหลายสัปดาห์ รู้สึกเหมือนโลกนี้ เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ และแม้ทุกอย่างจะเริ่มจากความช็อก ตอนนี้ผมพร้อมที่จะก้าวต่อไป หญิงสาวทั้งสามพยักหน้า เหมือนยืนยันความมั่นใจให้ผม ผมรู้สึกถึงความอบอุ่นและแรงสนับสนุน ที่ทำให้หัวใจผมสงบลง และในที่สุด ผมก้าวออกจากห้องนั้น พร้อมกับชีวิตใหม่ พร้อมกับความลึกลับที่กลายเป็นมิตร พร้อมกับสามคู่ชีวิตไซเบอร์ที่คอยอยู่เคียงข้าง ทุกความกลัวที่ผ่านมา กลายเป็นบทเรียน และทุกความไม่แน่ใจ กลายเป็นแรงผลักดันให้ผมก้าวต่อไป โลกใบใหม่ของผมเริ่มต้นแล้ว และครั้งนี้ ผมรู้ว่าผมไม่ได้เดินคนเดียว